ท้าฟ้าลิขิต คำว่าโชคชะตามักจะหมายถึงโชคชะตาที่เราได้ไปรับทราบจากหมอดู ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามีกำลังใจที่เข้มแข็งพอ โชคชะตาประเภทนี้ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงได้ โชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หนีไม่ได้ มันก็มีอยู่ อย่างภาษากำลังภายในเขาบอกว่า คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต ถ้าฟ้าลิขิตมา ก็หมายถึงว่าตามกรรมที่เราทำมานั้น มันหลีกกันไม่ได้ มันจะต้องพบเจอกันอย่างนั้น มีนิทานเล่าว่าชาวนาคนหนึ่งไปหาหอยหาปูเพื่อนำมาทำเป็นอาหาร แต่วันนั้นดวงไม่ดี ไม่ได้ทั้งปูและหอย แต่ได้งูมาตัวหนึ่ง จึงจับใส่ตะข้อง วางไว้ที่ใต้ถุนกระท่อม ตั้งใจว่าจะเอาไปขายซื้ออาหารกินในตอนเช้า งูอยู่ในตะข้องก็ดิ้นคลุกคลักคลุกคลัก พยายามหาทางออก คืนนั้นก็มีหนูตัวหนึ่งออกมาหากิน มาถึงที่ตะข้องก็คำนวณว่า เสียงที่ดังในตะข้องคงจะเป็นปูเป็นหอย ซึ่งเป็นอาหารอย่างหนึ่งของหนู งูที่อยู่ในตะข้องนั้นก็นึกว่าเราต้องตายแน่ๆ ทั้งสองได้คำนวณจากโชคชะตา จากเหตุผลที่ตัวเองได้ประสบอยู่ ก็คำนวณกันอย่างนี้ เขาเรียกว่าคำนวณกันเอง แล้วในที่สุดหนูคิดว่าเป็นอาหารแน่ ก็กัดตะข้องเข้าไป พอกัดตะข้องเข้าไปก็เจองู งูเจอหนูก็จับหนูกิน แล้วก็ลอดออกจากช่องตะข้องที่หนูกัดออกไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนคำนวณไม่เท่าฟ้าลิขิต โดยเหตุโดยผล หนูจะต้องคำนวณว่าในตะข้องมีอาหาร โดยเหตุโดยผล งูจะต้องคำนวณว่า ชีวิตเราคงจะอยู่รอดไม่ถึงพรุ่งนี้ เรื่องนี้ก็หมายความว่า ถ้าเป็นเรื่องของกรรมแล้ว มันจะต้องให้มีเหตุบังเอิญว่า จะต้องไปเจอโชค เจอลาภ หรือเจอเคราะห์ เจอกรรม ตามกรรมที่แต่ละคนทำมา